สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Latte สุดหล่ออีกแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับเฮียสวัสดีครับ สวัสดีครับศาสตร์ โอ้ยเฮีย ไม่ ผมไม่สบาย แต่ว่าต้องลงคลิปให้ดูเผื่อคนที่ เล่นตามผมอะ เขารอไงเขารอแบบกูไปถึงไหนแล้ววะ คลิปนี้ผมจะไม่ quest นะครับผมจะไม่ quest เพราะว่าบอสหลังจากเนี้ยมันจะโหดด้วย ใช่มันจะโหด ผมก็ ต้องทำ skill อะเนาะทำ skill ฟาร์มเวลไป เรียนคาถาเพื่อความก้าวหน้า โอ้ยเหี้ยไม่สบายจริง อาการหนักกูอาการหนักจริง แต่กูต้องทำเนาะ มึงคิดดูกูทีมกูทุ่มเทขนาดไหนมึงคิดดู ก็ตามนี้เลยนะครับอันนี้ผมทำ skill อะไรอยู่อะ ทำ skill อะไรอยู่อะ เฮียจำไม่ได้แล้ววะ อันนี้ไม่ Thunderbolt ก็ ไม่ Thunderbolt เวล3ก็ไอเนี่ยอะไรวะ กูไม่รู้ว่ะ ลองดูไปก่อน เพราะว่าจอมขมังเวทอะ มันต้องพึ่ง skill พึ่งของนิดนึงไม่งั้นมัน เล่นยากอย่างที่ผมบอกไป EP แรกนะ มันเล่นยาก แล้วผมก็จะมาเล่นให้ทุกคนดูไง ว่าถึงยากแค่ไหนแม่งก็เล่นได้แต่ผมไม่ใช่สายฟรีขนาดนั้นไง ก็มีเติมบ้างแต่ว่า กูไม่ได้เติมเอาสุดอะกูไม่ได้เติมเอาสุดเข้าใจปะ กูเติมแค่เอาเล่นได้พอ นะกู บ้านไม่ได้รวยขนาดนั้นเนาะต้องเก็บตังค์เข้ามหาลัยอีก ไอ้เหี้ย ผมก็จะปั้นขมังเวทเพราะว่า อนาคตอะ มันชนะบอสได้หลายตัวเว้ย ไม่ต้องอนาคตหรอกตอนนี้ไม่ก็ชนะบอสได้หลายตัวมันเป็น เวทที่แบบ อาชีพที่แบบOP ในระดับหนึ่งอะ คือมึงเลือกมาสายพวกแบบขมังเวทผู้พิเศษอะโอ้โห OP เลย แล้วก็อะไรนะ Necroman อะไรนะ Necromancer หมอผีอะ นั่นแหละ อันนี้ผมก็พยายามอธิบายอยู่นะครับว่า ตัวนี้มัน drop อะไรตัวนี้มัน drop อะไรแต่ถ้าเกิดอยากจะเข้าใจง่ายจริงๆอะ <coughs> ออย ถ้าเกิดอยากจะเข้าใจง่ายจริงๆอ่ะ ก็ไป ดูคลิปสอนทำ skill เลยนะครับ อันนี้คือ ผมอัดคลิปให้ดูว่าผมไปทำ skill ก่อน ผมไปฟาร์มเวลก่อนให้ถึง 240 อะไรประมาณนี้ เวลา มันจะเป็นแนวทางไง นะครับ ผมแนะนำหรือไม่ก็เดิน quest ก็ได้ไม่ต้องไปจ้างเวล ไม่ต้องไปจ้างเวลหรอก เดิน quest ได้ถึง 240 อะ แต่จะตีไหวหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ก็ มันไหวอยู่แล้ว มันมีคนช่วยอยู่แล้วนะ เกมนี้คนใจดีก็ เยอะนะครับ เยอะแยะ เยอะมาก ผมบอกเลยแค่คุณสร้างห้องแบบ ช่วยแบบ ช่วยตีบอสหน่อย คนก็เข้าแล้วอะนะ มันสังคมเกมเนี้ยคือดี มันก็ส่วนใหญ่จะดีนะครับ ส่วน อีกส่วนหนึ่งก็ ปากดีเหมือนกูนั่นแหละ ก็สังคมเกมเนี้ย เป็น อะไรที่ดี เพราะว่าเขาอยากให้ผู้เล่นใหม่อะ ในความคิดส่วนตัวผมนะ เป็นผมผมก็ช่วย ผู้เล่นใหม่ที่ตีบอสไม่ไหวจริงๆอะ เขาจะแบบ ช่วยแบบ ผู้เล่นหน้าใหม่จะได้มีกำลังใจเล่นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือความคิดส่วนตัวผมนะ ทำไมเขาต้องทำน่ะเหรอ เพราะว่า เกมเนี้ย เขา มันสนุกอยู่แล้วอะ แต่ว่าคนที่ยังเล่นแบบ ไม่ถึงระดับเทพอะ จะเล่นยาก เขาก็เลยช่วยกัน อันนี้ผมแนะนำว่าใครโหดแล้วก็ให้ช่วยๆกันเนาะ แต่ มันมีอยู่แล้วละ โอ้โห คนช่วยเยอะ โซเฟีย คนโซเฟีย เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะเอารูปพวกเขาให้ดูนะครับว่า มีใครช่วยบ้าง ผมสร้างห้องเนี่ย เอาจริงๆผมเล่นขมังเวทไม่เป็นนะเว้ย ผม ไอ้เหี้ย แบบ <coughs> สัตว์เลย คือผมกดเซตลบ MP เนี่ย มันก็ใช้ skill mana ไม่พอนะครับ mana ไม่พอใช้ skill เนี่ย อะไรวะ Imperial Ray อันเนี้ยผมมาพากย้อนหลังนะ ผมยังไม่มี แต่ว่า ถ้าเกิด ผมอัดคลิปล่าสุดแล้วอะ แบบไปล่าสุดเลย ผมจะเวล240แล้วนะ เพราะว่าผมไปเก็บเวลมา ใกล้จะหายแล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงผม เดี๋ยว นี่นะครับ ตัวนี้ เมซาลูน่าก็จะ drop เป็นซิโคเนียมนะครับ ไม่ใช่หรอก อันเนี้ยที่กูรู้เพราะว่ากูจะมา drop หินแม่งเว้ย แล้วแม่งตกโคตรบ่อยไอซิโคเนียมอ่ะ นี่ตีให้ดูหนึ่ง step ที่จริงก็มีคนช่วยกู ถ้าไม่มีคนช่วยก็ตายนะ แบบนั้นแหละ ก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าคลิปหน้าอาจจะ ช้าหน่อย ช้านิดเดียว ผมขอเวลารักษาตัวก่อน เนี่ย กูบอกเลย ไอเนี่ย มัน drop อะไรวะ แต่มัน drop โคตรยากอะ อะไรนะ อะไรวะ เลนสีแดง แม่ง drop เลนสีแดง ไอ้เหี้ย กู drop เป็นชั่วโมงกว่าจะได้ เนี่ย แม่งมีคนช่วยผม drop นะ มีคนช่วยผม drop แต่ว่าผมถ่ายรูปไว้หรือเปล่าไม่รู้ เนี่ย เดี๋ยวผมจะ เอารูปที่ผมถ่ายได้มาแปะท้ายคลิปนะครับ ว่ามีใครช่วยผมบ้างอะไรแบบนี้ มันมีคนใจดีเยอะนะครับ ไอ้เหี้ยแต่กูถ่าย screenshot บีแม่งไม่เห็นชื่อวะ ก็ขออภัยนะครับ ผมพลาดเอง ผมน่าจะแคปหน้าจอไปเลย เรามาดู skill ที่เราทำกันนะ Spell Burst นะครับ อันเนี้ยสำคัญมาก อันเนี้ยสำคัญ ที่จริงอ่ะ ผมไม่รู้ ผมไม่เคยเล่นสายเวทเลยนะ ตั้งแต่เล่นมาผมไม่เคยเล่นสายเวทเลย นอก พดมันเรียกสายเวทปะ นั่นแหละ ถ้าสายเวทผมก็มีพดอย่างเดียวอะ แต่ damage มันก็กายภาพอะ นั่นแหละ แล้วผมเพิ่งมารู้ว่า Spell Burst เอ้ย Spell Burst อะ มันคือแบบใช้ skill แล้วติดคีอะ แบบ skill เวทแล้วติดคีคือมันจะแรงมากเว้ย อันนี้ skill นั้นก็ทำง่ายๆนะ skill ที่ผมเพิ่งรับไปเนี่ย ไปมีนาอุระนะ ผมเพิ่งมารู้เว้ยว่า พอเวทติดคีมันจะแรง ที่แรกผมจะใช้ไอ้เนี่ยไง อะไรวะ เอมิด เพราะมันบวก MATK เยอะ แต่ว่า ผมก็เข้าใจละ ที่ทำไมเขาใช้สตั๊กเลอร์กัน เพราะว่า มันมีบวกอะไรวะ Spell Burst ปะ นั่นแหละ มันจะมีบวก Spell Burst ก็ถึงต้องใช้กันนะครับ ส่วนหินสีปัจจุบันบอสมันก็มาใหม่แล้วนะครับ วันนี้ที่ผมลงคลิปในวันอังคารใช่ไหมวันอังคาร เนี่ยมีบอสมาใหม่แล้วนะครับ ซึ่งบอสตัวนี้หินสีแม่งดี หินสีแม่งโคตรดี กูจะหาใช้เหี้ย แม่งแล้วก็ มีหินสีอีกอันที่มันติด spell burst 5% นะครับ แล้วก็หินสีอันเนี้ยบอสใหม่เนี่ย บอสมันชื่ออะไรวะ อารันปะ อารันหรืออารัตเนี่ยแหละ ไม่รู้อ่ะ กูตีมาแล้วอ่ะ นั่นแหละ หินสีกูอยากได้มากเว้ยแต่มันตียากเหี้ยกูไม่รู้ราคาแม่งจะออกมาเท่าไหร่นะ อยากได้มาก แต่หินสีมันดีจริงๆเว้ย อันนี้ผมก็ ยังไงอะ มาทำ skill ให้ดู คือไม่ได้สอนสำหรับคนที่ยังงงๆอยู่ว่าไปทางไหนก็ ดูคลิปผมไปเพลินๆก็ได้ เพราะว่าคลิปนี้ผมจะ มาทำ skill เพื่อไปตีบอสตัวต่อๆไปไง เดี๋ยวมันจะไม่ไหว ส่วนใครที่จะแบบ เน้นเจาะจงทำ skill เวลอะไร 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 ผมแนะนำให้ไป search YouTube นะ ผมแนะนำให้ไป search YouTube จะทำ skill เวลอะไร เวลอะไร เขาจะมีสอนนะครับ เขาจะมีสอนที่เดียวผม แต่อันนี้ผมอัดคลิปทำ skill ให้ดูก่อนไง ไม่ใช่กูไม่ดูเขานะ อันนี้กูดูเขานะ อันนี้กูดูเขามานะ กูถึงทำตามเนี่ย ผมแนะนำ มันจะมี skill 160 180 200 220 240 260 280 300ที่มันเข้าไทยตอนเนี้ยนะ ที่มันอยู่ไทยตอนเนี้ยนะ 300นี่น่าจะเป็นอะไรวะ ซีโร่เรียวซีโร่ปะเหี้ยอะไรวะ อะไรอะ อะไรซีโร่เลเนี่ยแหละ ซีโร่เลซีโร่ skill นั้นคือมันไว้ใช้ combo ได้นะครับ ส่วนไอ้ skill รูปมืออะ ผมไม่รู้ว่าแม่งทำยังไง ไม่รู้ว่าเวลอะไรทำยังไง แต่ที่รู้ๆอะ คือกู mana ไม่พอที่จะใช้ อะไร Imperial Ray ที่มันระเบิดเวทอะ ที่เขาใช้แรงๆปิดบอสนั่นอะ อันนั้นอะ คือผมเล่นไม่เป็นจริงๆเว้ย ผมต้อง ไม่รู้อะ ผมน่าจะไม่ได้ศึกษาอะไรขนาดนั้น แต่ว่าจะพยายามเล่นให้ดูนะครับ โอ้ยเหี้ย ตอนนี้ skill ขมังเวทของผมอะ มึงเชื่อปะไม่ถึงแสน กูเวล240แล้วนะ อันเนี้ยในคลิปเวล209อยู่ อันเนี้ยคืออัดคลิป ย้อนหลังเรามาพากมาทำ skill ให้ดู แต่คลิปต่อไปอะผมจะเวล240ที่บอกไว้ก่อนเพราะว่าอะไร เพราะว่า จะให้คุณไปฟาร์มเลเวลเพื่อทำ skill กันก่อน เพื่อจะมี skill เพื่อสู้บอสก่อน ไม่งั้นมันไม่ไหว อาจจะไหวแหละ อาจจะไหวแหละ ถ้าเกิดแบบมีความพยายามนะ แต่ผมแนะนำแบบนี้ไปก่อน ผมก็เล่นสไตล์ของผมนะ ผมจะได้ทำคลิปไปแบบ ทำคลิปไปไม่อึดอัดอะไรประมาณเนี้ย EP หน้าก็ จะจบซีซั่น1ของเกมแล้วนะครับ โอเค เรา quest ถึงท่าเรือแล้วเนาะเพราะว่าเราก็ จะทำให้มันจบๆไปเลย ส่วนคลิปต่อๆไปเนี่ย <coughs> ส่วนคลิปต่อๆไปอ่ะผมจะไม่ เล่นเป็นเมืองแล้วเนาะ ผมจะแบบ ตีบอสเล่น ตีบอสอะไรก็พูดคุยอะไรประมาณเนี้ยไปเรื่อยๆนะ คุยเพลินเลยก็จบคลิปแล้วก็นี่ก็คือภาพของคนที่ช่วยเหลือผมนะครับ อันนี้คือพี่แอนนะครับ ที่ช่วย drop หินเมซาลูน่า ส่วนนี้คือแชทที่เขาอยู่ช่วยผมกัน ส่วนอันนี้ก็คือคนที่เดินผ่านมาแล้วช่วย drop เลนสีแดงนะครับ